ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวมาดูชวนชมชุดกันของเช้าวันอังคารนะครับผม ไม้สีสีต้นนี้เป็นไม้ที่ จัดการเรื่องหนอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาไปก็พร้อมออกดอกเลยนะครับผม แต่ว่าไม่รู้นะว่าตัวนี้อะไรนะตัวนี้เอาไปรุ่นดอนะ อันนี้ เป็นไม้ที่ผสมขึ้นน่าจะสวยมากนะ ตัวนี้ อันนี้กิ่งก้านโอเค ไม้ต่อสมบูรณ์มาก ตัวที่สองนี่ก็เช่นกันนะ ไม่รู้เช่นกันนะ ไม่รู้เช่นกัน สวยนะไม้ตัวโตทั้งนั้น ตัวที่สามก็ความกิ่งเยอะมาก ไม่รู้ ตัวนี้น่าจะเป็นโซนสีเหลือง ประมาณสีเหลืองนะแต่ว่าก็ไม่รู้เรื่องเรื่องอะไรเด้อ ตัวนี้นะ สี่ต้นนี้ครับผมสี่ต้นนี้นะชุดนี้สี่ต้นอ่าไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้ไม้จากการเรื่องดอกเรียบร้อยแล้วนะสี่ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทเอาไปเลี้ยงก็รอดูดอกได้เลยนะครับผมสี่ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาท จะเป็นเพชรนาต้นนี้นะเป็นไม้ห้าเสานะ อันนี้ไม้ทำไว้เป็นทำเป็นไม้ห้าเสาไว้ให้ แต่งฟอร์มไว้ให้นะ โอเครากสวยทุกอย่างไม้ต้นนี้ อันนี้เพชรนาเพาะเมล็ดนะครับผม เป็นไม้เขี่ยเกสรจากต้นแม่ที่ใช้กิ่งตอน ต้นแม่กิ่งตอน ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ไป สี่ร้อย ตัวที่สองอ้วนตันๆ กิ่งกำลังแตกมาใหม่ ช่อดอกกำลังมา ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่มาก สี่ร้อยเช่นกันนะครับผม ตัวนี้ กิ่งเยอะสวยที่สุดแล้วต้นนี้ สี่ร้อยเช่นกันต้นนี้ สี่ร้อยเช่นกันนะตัวนี้สวยมาก ปกติต้นนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยนะ ต้นนี้ก็ปกติก็จะตกอยู่ที่ หกร้อยต้นนี้ ต้นละสี่ร้อยหมด คู่นี้นะไม้ไม้เสียบกิ่งนะครับผม อันนี้เป็นงานบอนไซนะ เป็นงานสวยอีกแบบหนึ่งนะ คู่นี้ที่ว่าเมื่อคืนไปไม่ได้ก็ไปสี่ร้อยเช่นกันคู่นี้ สี่ร้อยแล้วก็สี่ร้อยแล้วก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะสี่ร้อยแล้วชุดนี้ไม้สี อ่า ดอกคนละตัวกันนะอ่าสี่ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาท หากคุณป้าคุณลุงท่านไหนอยากจะเอาไปเลี้ยงดูในการแก้เหงาแก้ซิงได้ หากท่านไหนยังมีปัญหาในการทำชวนชมเสียบผู้ชมยังไม่ติด ก็ทักมาถามได้ แล้วก็เรื่องดอกอันนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วเอาไปปลูกแล้ว ปลูกแล้วรอดูดอกได้ทันทีนะครับผม เดี๋ยวจะสายแล้วนะครับผมผมจะรีบอาบน้ำทำงานก่อนครับผมขอบคุณเข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ